สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเองก็เป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนมาได้มา สามถึงสี่ ปี แต่น่าจะเกินละ แล้วก็รักษาจริงจังได้ปีหนึ่งอาการก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับผม ก็เป็นปกติของคนที่เป็นกรดไหลย้อนเนาะที่อาจจะหายไวๆดังนั้นผมเลยต้องหาข้อมูลด้วยตัวเองนะครับว่าอาหารไหนกินได้อาหารไหนกินไม่ได้ เพราะคลิปนี้จะมาพูดถึงข้าวโพดย่างนะครับผม ที่จริงจะจะนับคลิปนี้เป็นข้าวโพดธรรมดาก็ได้นะครับ อืม ก็เรามาดูว่าข้าวโพดย่างเนี่ยคนเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยกินได้หรือเปล่า ก่อนอื่นเรามาดูค่า pH ของข้าวโพดก่อนดีกว่า ค่า pH คืออะไร ค่า pH คือค่าวัดความเป็นกรดหรือด่างของน้ำหรือของเหลวนะครับผม ถ้าค่า pH นั้นต่ำกว่าเจ็ดแสดงว่าน้ำอาหารหรือว่าของเหลวเช่นเนี่ยมีฤทธิ์เป็นกรดนะครับผม ค่า pH ของข้าวโพดเนี่ยจะอยู่ที่ หกจุดหกศูนย์ นะครับผม โอ้ มันต่ำกว่าเจ็ดใช่ไหม มันมีกรดใช่ไหม ใช่ แต่ว่าหลังจากที่ผมหาข้อมูลมาค่อนข้างเยอะนะ ห้า หก เจ็ด เนี่ยจะอยู่ในเกณฑ์ที่คนเป็นกรดไหลย้อนนะกินได้ โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าอาการกรดไหลย้อนจะกำเริบเลย ดังนั้นข้าวโพดกินได้ ใช่ แต่ข้าวโพดก็อยู่ จัดว่าเป็นอาหารที่อยู่ในจำพวก อ่า FODMAP นะครับผม FODMAP คืออะไร ผมขออนุญาตยกบทความของ The Standard มาอ่านเลยนะครับผม FODMAP คือกลุ่มอาหารที่มีองค์ประกอบเป็นคาร์โบไฮเดรต น้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวและโมเลกุลคู่รวมหลากหลายชนิด ซึ่งควรหลีกเลี่ยงยามร่างกายมีภาวะลำไส้แปรปรวน อาจจะทำให้มีปัญหาเกี่ยวกับการย่อยได้ คือเราเป็นกรดไหลย้อนกระเพาะลำไส้ก็จะอ่อนแออยู่แล้วเนาะ การกินอาหารพวกเนี้ยก็อาจจะเพิ่มภาระในกระเพาะได้นะครับผม อืม คือถ้าถามว่ามันมันข้าวโพดมันก็ไม่ใช่ตัวกระตุ้นอาการกรดไหลย้อนเลย แต่ว่าพอมันเป็น FODMAP เนี่ย ถ้าอ้างอิงอ้างอิงตามกฎนะค่า pH นะข้าวโพดมันไม่น่าจะกระตุ้นอาการกรดไหลย้อนได้ใช่ไหม แต่ว่ามันก็อาจจะทำให้เราอ่ะแบบอึดอัดทรมานอ่ะ เพราะว่ามันเป็นอาหารจำพวก FODMAP แต่บางเว็บก็บอกว่าควรหลีกเลี่ยง บางเว็บก็บอกว่าควรกินได้ เพราะว่าข้าวโพดก็เป็นแหล่งไฟเบอร์ที่ดีเหมือนกันครับผม ไฟเบอร์ดีต่อเป็นคนกรดไหลย้อนมากๆ ทำไม เพราะว่าทำให้กระเพาะและลำไส้ทำงานดีขึ้น ทำให้เราย่อยง่ายขับถ่ายง่าย และไฟเบอร์ยังช่วยสามารถดูดซับกรดได้ ซึ่งทำให้กรดในกระเพาะน้อยลงด้วย อ่า ข้อมูลตีกันนะครับผม เป็นเรื่องธรรมดาของอาหารกรดไหลย้อนนะฮะ ที่พอเจออีกบทความนึงก็บอกกินได้ เจออีกบทความนึงก็บอกว่ากินไม่ได้ และข้อมูลนี้ อีกเว็บนึงก็บอกว่าไฟเบอร์เนี่ย ข้าวโพดกินได้มีประโยชน์ดีต่อคนเป็นกรดไหลย้อน อีกเว็บนึงก็บอกว่าโอ้มันเป็นอาหาร FODMAP นะ ไม่ควรกินดีกว่า สุดท้ายมันกินได้ไหม ก็ต้องให้ร่างกายตัวเองเป็นคนตัดสินนะครับ ว่าคนเป็นกรดไหลย้อนอย่างเราเนี่ยอย่างเราเนี่ยตัวเราเนี่ยกินได้หรือเปล่า เพราะว่าร่างกายคนเราไม่เหมือนกัน บางคนกินอาหารน้ำได้ บางคนกินอาหารทะเล บางคนกินอาหารน้ำไม่ได้ อาหารทะเลกินได้ อาหารทะเลบางคนกินไม่ได้ ก็เหมือนยา บางคนแพ้ยาตัวนี้ บางคนไม่แพ้ยาตัวนี้ อย่าง หลายคนก็ยกตัวอย่างแบบหลายคนแพ้ซิลิเบก บางคนแพ้ซัลฟา บางคนก็ไม่แพ้นะครับผม ข้าวโพดก็เช่นเดียวกัน อืม เพราะบางเว็บก็บอกว่า โอ้ เป็นแหล่งไฟเบอร์ชั้นดี กินได้ บางเว็บก็บอก อ๋อ มันเป็น FODMAP นะ มันทำให้กระเพาะ มันทำให้ลำไส้เราเนี่ยแบบอึดอัด เพิ่มภาระ อืม ดังนั้นลองดูตัวเองดีกว่า แต่ว่าสำหรับผมนะ ตัวผมนะ สมัยที่เป็นกรดไหลย้อน แล้วก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้เลย ผมกินข้าวโพดตลอด ออฟฟิศหน้าหน้าออฟฟิศผมขายข้าวโพดย่าง ผมกินทุกเย็นผมกินตลอด ผมไม่มีอาการอึดอัดอะไรเลย ตัวผมกินข้าวโพดได้นะ แต่เพื่อนๆ พี่น้องลองข้าวโพดก่อนดีกว่า ถ้าลองแล้วมี ถ้าลองแบบ ถ้าจะทำให้ตัวเองรู้ว่าเราแพ้ข้าวโพดไหมนะ มื้อนั้นนะกินแค่ข้าวโพดอย่างเดียวนะ ไม่ต้องกินข้าว ไม่ต้องกินอาหารกับข้าวอะไรเลย มื้อนั้นกินแค่ข้าวโพดย่างอย่างเดียว ฝักหนึ่ง สองสามชั่วโมงดูว่า เราอึดอัดไหม ถ้าอึดอัดก็เลิกกิน แต่ไม่ใช่ว่ากินแล้วนอนนะ ถ้ากินแล้วนอนนี่ไม่ว่าจะเป็นกรดไหลย้อนอะไรก็อึดอัดแน่นอนครับผม ถ้ากินแล้วนอนเลย อืม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ผมทำคลิปเกี่ยวกับอาหารแล้วก็กรดไหลย้อนไว้มากมายเลย ก็สามารถเข้าดูเพิ่มเติมได้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ